สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็พามาตาม เลขสังคมนะครับเนาะ สังคมบนกับบ่ค่อยว่างนะครับ ทำบ้านให้ ซ่องเบ้าเถานะครับเนาะ
บ่มีตรงมีคลิปมาบ่
ขึ้นไปใกล้ๆไปตามหาสังคมก่อน
สมมุติเนาะ
เห็นโตพอดีแล้วครับกำลังสัมภาษณ์กัน
โอ้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีคร
โอั
บ ทางคือหมันแท้งวดนี้เนาะ
้ อ๋อ
เข้าอีกแล้ว
ครับผม
เป็นคนดังอีกแล้วเนาะบ่ได้ว่า
กลับคืนมาอีกแล้ว
ครับ
อืม
เขาเจ้าก็ว่าอยู่เลขสังคมถ้าเบิ่งเด้องวดนี้บ่เข้าถ้าเบิ่งเด้องวดนี้บ่มีพลาดว่าซั่นเขาเจ้าว่า
อ๋อครับ
เขาเว้นงวดเนาะ
แม่นอีหลี
ครับ
บ่ได้เป็นมือว่างเลยว่ะ
อืมอ่า
โอ้สร้างเต้านี่ดับเลย
ผมมาแล้ว สร้างเต้าสิบ่ได้เกิด
บ่เข้าเลย
ท่านผู้ชมเขามารับชมแล้วครับ
เรียกสูตรก็บ่ติด
เนี่ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องเศรษฐีบ้านนอกน้ำกันเนาะครับเนาะ
งวดนี้ปล่อยแต่เลขวิ่งก่อนนะครับ เพราะว่าวันที่ห้า
ฟังสัมผัส สังคมกัน
จับคู่เลยแล้วเนาะ
จังที่จับคู่
งวดนี้เพิ่นก็ให้ออกมาอีกแล้วนะครับเนาะ
มาจับคู่โลด
บ่ได้ครับ ต้องเฮ็ดตามกฎเพิ่น
ว่า
ม่วนมีกฎพร้อมบัดนี้
<laughs> นี่กดเจแดงมั้งบอก
เฮ้ยสิมาคั่นข้าวคือยังอย่างนี้
กด
คือมีกฎมีกติกาแท้เนาะ
ต้องเฮ็ดตามกฎระเบียบเพิ่นไปก่อนช่วงนี้
ครับผม
อืม
ดังหลายอยู่ยากเหรอ
อยู่ยาก
อยู่ยาก
บ่มันสิดังแฮงนะเปลือกปล่อยออกไปไว้หลาย
ครับ
แม่นอยู่
ไอ้เพราะว่า
ก็ให้มันดังโลด
ทั้งฝุ่นเพิ่นก็บ่ทันได้จัดการกัน
สิได้ซื้อตัว
ทั้งฝุ่นเพิ่นก็บ่ทันได้อันนี้กัน
เอาใส่สถิติว่าหั่นนี่บ่เออ
นี่ครับ อืม
เอาเห็นบ่ท่านผู้ชม
อืม โอ้หมู่บ้านบ่มาเนาะข้อยว่าแม่นเอาบุญ
แจ้งบ่
YouTube
หมู่บ้านหาป่าอยู่หั่นแหม
บ่
อืม
เห็นเขาเข้ามาแล้วมันบ่นั่น
เบิ่งงวดที่แล้วครับเดี๋ยวสิหาว่าเลขสร้างคมบ่เขาเก้าสองไง
เก้าสองเนาะ
ซ่อง
ถูกล่าง
มาน้องลาหมู่ตัวนี่
เขียนไว้นี่
แม่นบ่มาน้องหลาหมู่เนาะ
ไปเด่น
ครับ
ครับ
ไปเด่นแต่อัน
มื้อเช้านี่ก็เต็มอยู่นี่
เด่นแปดเลยเนาะมัน
เนี่ย
บ่
ก็เลย
อืม
เน้นบ่ถึงเนาะ
แปดสามแปด
ครับ
คันแม่นเน้นเก้านี่คันเน้นเก้านี่เขาเป๊ะเลย
สองเก้าสามเก้าสองนี่ครับ เขียนไว้ว่าถูก
อืม
ให้บนออกล่าง แต่ว่าก็เข้าเนาะเพราะว่าสังคมซื้อบนล่างไว้แม่นบ่
ครับ ครับผม
เลขมันมีสี่แปดตัวนึงเนาะ
อันตัวนี้ทดลองหัวหน้าผมสิบ่ได้ลงแล้วครับชุด
ครับ
ผมสิลงแค่นี้
ครับผม
อืม
แค่ชุดที่โชว์ไว้นี่ครับ
เป็นเป็นหยังคือบ่ลงชุดล่าง
ไอ้ เอฟ ซี เพิ่นสับสน
โอ้เอฟ
โอ
ซี เพิ่นสับ้สนก็เลยสิให้
ครับ ให้แต่ชุดเดียวเป็นบนล่างไปเลย
ครับ
ให้ชุดเดียวเป็นบนล่างไปเลย
ข้างข้างบนนี่งวดนี้แม่นบ่ครับนี่
ครับ
วิ่งสามกับสี่นี่นะครับเนาะ
ครับ
หวยสังคมวิ่งสามสี่ สามกับสี่ครับ
ครับ วันที่ห้าเดี๋ยวประกบคู่ให้ครับ
ยัง
อ๋ออีกวันที่หาเนาะครับเนาะ
วันที่ห้าเดี๋ยวประกบ
ครับ
ลักลอยยังคือใส่เก้าบ่ลักลอย
หลักร้อยเป็นเก้าครับ
ลักลอยใส่เก้า
ถ้าผู้ใดอยากได้หลักร้อยก็คือบางหนึ่งผมให้หลักร้อยสี่เด้
ค่ะ
บ่
เออ
ลักลอยสี่ก็ยังเข้าอยู่สี่หนึ่งหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้ลักลอยเก้า
บาดนี้แฮงมาฝันว่านั่นนั่นนั่นกกเสากกนั่นมือเลขออก
ครับ
ใส่ล่ะ
นานเห็น
เสาเอกว่ะ
ครับ
ใส่ครับ
เสาเอกบ่นี่
ครับ
อ๋อ
โอ้ถ้ามามือวันที่หนึ่ง แฮงสิได้มาเบิ่งตัวนี้นำกัน
ถือได้บ่
ผมว่าสี่หนึ่งหนึ่งแล้วผมเบิ่ง
เสาต้นนี่ก็เสาเอกครับ
ใส่
นั่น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 
สีมันย่อยใส่ซั่นบ่
บ่แล้วยางกล้วย
อย่างกล้วยย่อยใส่เออ
เพราะว่ามือเลขออกฝันว่าไอ้
ครับ
เออ
มามั่ง
ยางกล้วยนี่บ่ยางกล้วย
มั่งเสาต้นนี่ล่ะบานนี้อัน
ครับ
ประตูเวอน่ะพัดเอาแพร่ขามาเพิ่นไปมัดเอวเอาเลย
ครับ
อืมอืม
ครับ
ผมตีตัวล่างนั่นศูนย์หนึ่ง
ครับ
ตัวไต่สุดนั่น
ตัวตัวเอาแพ้เนาะเอาเลขไว้แล้วก็เอาแพ้เอาเลขมัดเอวเลยเนาะ
อ่า อ่า
เลขฝันอีกแล้ว
ครับฝันว่าได้จ้างรถเกี่ยวเขาขั้นบักใหญ่พุ่นแล้วมือเลขออก
ครับผม
เอ
อืม้
อาดฝันดีฝันดี
ยวานเขาก็ วานเขาก็สองเที่ยพุ่นบาน
ครับ
คันสมมุติเขามาหาสังคมนี่ เอฟ ซี สิถูกหลายเด้เนาะ
อ่า
คือจั่งซุงวดน่ะคันสังคมฝันจั่งซี้บ่มีพลาดแต่
อ่า บานนี้ก็
แม่น
ขนาดฝันว่าดำนายังเข้าเต็มๆเนาะ
ก็มีแต่ไอ้เบาเท่ากับอันนี้นอมาสองคน
ว่า
ค่ะ
ครับ ดอลลาร์มาอีกน้ำกลนโอ้สร้างคมฝัน
ครับ
หลายเนี่ย
ดีว่าซั่นดอลลาร์แล่นมาอีกว่ะ
ครับแม่นเนี่ย
มือเลขออก
เห็นอยู่ครับเห็นคลิปอยู่ดอลลาร์มาที่หลัง
อ่า อ่า
คันเก้าสองบ่อั้นนี่คนจั่งสิถูกหลายเนาะพ่อคม้เนาะ
โอ
ว่า
ย
จนเต็มอาญะไปแล้วเนาะ
แต่ขนาดข่อยว่าข่อยสิมาซ้ำเอาอีกยังบ่ได้อยู่
เลขสังคม
โอ้ยบ่ได้แล้ว
เก้าสองแม่นอีหลีนะครับเนาะงวดนี้เพื่อนก็
ข่อยก็เลย บ่เลยพากันบ่ได้หลาย
เกินเกินมาแล้วสามกับสี่ครับ
อืม
ถือกันเบิดเลยบ่นี่
บ่ถือแต่สร้างจ้อยผู้เดียว
บ่ถือแต่เสาตัวคัน
เอ้า
ครับ
จังจ้อยคือบ่ถือนำหมู่
โอ้ยบ่ถือแต่เสา
เพิ่นว่ามันหลายเด้
สร้างจอยบ่ถูกก็ถ้าเสาถือครับ
โอ้เพิ่นว่ามันหลายเพิ่นก็เลยบ่ซื้อ
อืมบอกว่าแต่บ่ต้องเล่นชุดนี้ให้เล่นชุดเก่าเฮาเคยเล่นกัน
ครับ ครับผม
อืม
เพิ่นยังว่ามันหลายอีกอยู่เอ้า
ครับ
มันหลายแบบ
ดวงดวง
เออ
บ่ถูก
ครับ
อืม
ดวงไผดวงมันเนาะครับเนาะ
ชุดนี้บ่ต้องเล่นข่อยบอกนี่ชุดนี้ข่อยลงทดสอบนี่ยังบอกว่าลงทดสอบ
แล้วแต่ดวงวาสนาแต่ละคนมักบ่คือกันเนาะครับ
ไอ้ชุดล่าง ชุดเคยเล่นนี่นี่นี่เล่นชุดนี้หั่นดอก
แต่ว่าเลขทางคมเขาอีกแล้วครับ
อ่าอยู่ก็
อืม
แปดสามแปดสองเก้าสามเก้าสอง
ครับ
เก้าสองถูกล่าง
เลขของสังคมเนาะ
ผมก็ไปไปหนักตัวนี้ผมก็ได้นี่
อืม ครับ
เจ้าไปเด่นแปดเด้ถ้าเด่นเก้านี่ก็
อ่า อืม
เต็มอันเนี้ย
คันเด่นเก้านี่อะยะแล้ว
ผมก็ฮู้ว่ามันเป็นปีของเก่าอยู่แล้ว
อืม
มันสิเป็น
แต่คนก็มักแปดหลายเนาะงวดว่าหั้นมักแปด
อ่า
มักแปดมัก
หลาย
ว้าวสำนักใดก็แปดเนาะ
ศูนย์คนเน้นศูนย์หลาย
อืม
กับอีกตัวหนึ่งในเก้าหนึ่งนะครับเนาะสร้างเนาะเก้าหนึ่งนี่คนกันเล่นหลายเลยครับทั่วประเทศเลย
สำนักใดมากกับแปดผมกับแปดคือกันละผมก็ได้ ครับ อืม
ยกเฮียนหลังนั้นมือยกเฮียนสร้างเขามาอยู่มันก็ไม่ได้มีโก
อืม
โอ้สร้างเขามา
ผมว่าสร้างเขาบ้านที่มีเก่าอีกนู่นน่ะ
มือยกเฮียน ครับ
ค่ะ
เพราะว่าไปเฮ็ดอยู่เฮียนนั่นหมดมัดน่ะก็สร้างมาสองเที่ย
มาเดี๋ยว
ครับ
อืม มาสองมือ
ค่ะ
ครับผม
อ่าโอ้มีเก่าอีกแล้วพ่อหั่นน่ะอ่า
เนาะมื้อนี้ก็เอาเลขวิ่งไปซะก่อนเนาะสามกับสี่นะคะหลักร้อยเก้านะคะผู้ใดอยากสิสนับสนุนค่าน้ำซ่าสังคมเนาะค่ะเลขบัญชีก็ตามนี้เลยเด้อค่ะ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
ครับผม
โอ้คือถือแดดหลายมันแสงสะท้อนเนาะ
วัดที่หากับมาหา
ขอเบิ่งตัวเลขสังคมซะก่อน
สามซับใส่สี่ได้นะครับ
เออ
ว่าสังคมสิเปิดออกมาสิเป็นตัวใด
มาเบิ่งใหม่นะครับ
หาหามีตัวมักเนาะ
เลขวิ่งสร้างคมครับวิ่งสามวิ่งสี่
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปแล้วเนาะครับเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้า
เบิ่งไว้นะครับเนาะท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะ
เพื่อเป็นแนวทางอันนี้ก็วันที่วันที่สองกุมภาพันธ์ครับ
เดี๋ยวน้องมดจะพามาตาม
ครับ
วันที่สองกุมภาพันธ์สองห้าหกหกนะครับ
สังคม พ่อตาได้หลายบ่พ่อตา
แคปไว้แล้วครับเนาะ
ไม่ได้ตัวค่ะ
นั่นเด้ พอถือบ่
วิ่งสามวิ่งสี่
ห้าพัน
เพิ่นไปซื้อยาบ้าซะ
โอ้
สำหรับคลิปนี้ช่องเศรษฐีบ้านนอกก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเนาะ เจอกันอีกคลิปนะครับข้างหน้านะครับ เดี๋ยวจิไปหาติดตามเรื่อยๆ ให้ท่านผู้ชมได้ เบิ่งตัวเลขนำกันนะครับจิไปทุกสำนักนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปครับ สวัสดีครับ